รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเว็บ แอล เอ็ม เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มี happy แน่นอนครับผม มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวเลยครับ เอาละครับเพื่อนวันนี้ก็จะเล่นเกมยิงปลาหม้อไฟครับผม แต่ก่อนจะไปเล่นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม และเพื่อนๆถ้าเกิดยังไม่มี ไอ ดี นะครับ ก็แอดมาได้ครับที่ แอท เก้าสิบเก้า วี หก ครับผม จะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆ นี้ก็อยู่ที่หน้าตัวเกมนะครับ แล้วก็ทุนมาที่ สามร้อย บาทนะครับผม เราก็จะเลือกแบบล็อกยิงนะครับ ล็อกเป้าครับผม เกมนี้เหมือนเดิมผม การล็อกเป้าจะเป็นการที่จะมีสายฟ้าฉีดเข้าไปที่ตัว เอ่อ ตัวปลาตัวนั้นๆนะครับ แต่ตัววัตถุที่เรายิงครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าล็อกเป้าจะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่ยิงธรรมดาจะเป็นแบบเม็ดๆๆออกไปครับ เกมนี้รู้สึกว่าจะได้กำไรดีอยู่นะครับ เท่าที่ผมเล่นมาก็ แตกหนักแตกจริงครับผม แตกครับ แตกว่า แตกก็ที่ อ้า นั่นเลยครับผม แตกแล้วครับ อ๋อ เพื่อนๆครับ ช่วงนี้นะครับ ทางไลน์เขามีปัญหาครับผม ทางทีมงานแจ้งว่าไม่สามารถตอบไลน์ลูกค้าได้เลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่เคยแอดมาแล้วนะครับ รบกวนช่วยกันแอดอีกรอบนะครับ ที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก เหมือนเดิมครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับผม โอ้ยแตกมาที่ หนึ่งพัน ครับผม ตอนนี้ก็บวกมา เจ็ดร้อย นะครับ รวมต้นทุนด้วยก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทพอดีครับผม เอาละครับเพื่อนๆช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม สมัครใหม่รับโบนัสฟรีเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แอดมาได้นะครับที่ แอด เก้าสิบเก้า วี หก นะครับผม มีแอดนำหน้านะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือที่เคยแอดมาแล้วนะครับ รบกวนช่วยแอดอีกรอบนะครับผม ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ เอาละครับ นี่ก็ช็อตไฟฟ้ากันยาวๆเลยครับผม ไม่มีตัว ใหญ่ๆเจ๋งๆเลยครับ สเต็ปผมครับง่ายๆครับผม เลือกยิงเน้นยิงตัวที่มันฟีเจอร์เด็ดๆ ฟีเจอร์เจ๋งๆครับผม ตัวใหญ่ๆครับ แตกก็ได้เยอะครับผม จะลงทุนนิดนึงครับผม เพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่ คุ้มค่ามานั่นเองครับ เป็นเป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะครับ เอามาแชร์ให้เพื่อนได้ดูครับผมให้เพื่อนได้ พิจารณาในการเล่นดูครับว่าแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันแบบนี้มันก็น่าเล่นเหมือนกันครับผม ถ้ามีอะไรจะคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยครับ สอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ